ชมพู่ อารยา เปิดเบื้องหลังสุดลำบาก กว่าจะยัดชุดเข้ารถได้ใช้เวลาหลายนาที สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สำหรับการไปเยือนเมืองคานส์ครั้งที่ 76 ในรอบ 4 ปีของชมพู่ อารยา ในครั้งนี้เธอได้จัดเต็มทั้งชุดรวมไปถึงหน้าและผมก็ดูดีไม่แพ้กัน โดยในลุคที่สองแม่ชมเลือกหยุดชิปเกาะกระโปรงชุดยาวฟูฟ่องประดับคริสตัลสุดปัง มาสวมใส่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวเลบานอร์ ล่าสุดในอินสตาแกรมค่ะแม่ชมได้ออกมาเปิดเบื้องหลังยัดชุดขึ้นรถเดินทางไปร่วมงานบอกเลยว่าใช้เวลาหลายนาที กว่าจะจับทั้งชุดเข้าไปในรถได้แถมต้องมีผู้ช่วยอีก 2-3 คน ช่วยกันเรียกว่าอลังการสุดๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ